ต่อกันหลายคนมองว่า เราเหมาะสมกับการที่ได้รับบทเป็นสโนไวท์อันนี้ถามตรงๆเลย
เป็นสโนไวท์ที่สุด
ใช่เออเขาแชร์กันอยู่
โห โห
เราได้เห็นข่าวรู้สึกยังไง
คือเห็นข่าวแล้วก็แบบขำจริงแต่เราก็
พี่ใหม่แอบส่อง
เออ
สวยจริงแหละ
<laughs>
เอออ่ะรู้สึกไงบางคนบอกว่าต้องเป็นเรา
มันเป็นเราไม่ได้ มันเป็นเรามันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็ตั้งมาไว้แล้วตัวคุณต้นฉบับเขาเองเขาก็แบบว่าเสียงคือโหดมาก
อืม
คือถ้าได้ฟังจริงๆอะเสียงเขาโหดมากจริงๆเพราะหนูก็คือแค่ตอนพากย์อะค่ะเราก็รู้สึกว่าโหเราจะไปได้ถึงเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบเสียงเขาจะใสมากๆอย่างเงี้ยแต่ว่าจะติดห้าวนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า หลายคนชมว่าเราครบเครื่อง
อันนั้นก็จริง
เออ
หลักฐานมันฟ้อง
ค่ะฟ้อง
เออ
คือคนเราอะสวยคนละแบบอยู่แล้ว แต่เรื่องสโนไวท์ในเวอร์ชันเนี้ยเขาทำให้คนเห็นว่า คนเราไม่จำเป็นต้องมองกันที่ภายนอกอะค่ะคือคุณเรเชลเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่เรื่องนี้เขาจะเน้นมองที่ว่ามีสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วย
อืม
นิสัยก็ดีหน้าตาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆโบคิดว่ามันจะดังไกลไปถึงบราซิลเลยมะตอนนั้นที่มันเป็นงาน grand opening ของ
หนูอะไม่คิดเพราะตอนนั้นก็แค่รู้สึกว่าแค่คนไทยด้วยกันเองแบบ support กันเองก็โอเคมากๆแล้วค่ะ
อืมอย่างพออย่างนี้พอคนหลายคนบอกว่าอยากให้โบไป cast โดยที่แบบว่า หน้าก็ได้ทรงผมก็ดีร้องเพลงก็ผ่าน
เออ
จริง
น่าจะผ่านไทยแต่ไม่ผ่านตมต่างประเทศ
อ๋อเข้าตมไม่ได้เหรอ
เออรู้สึกไงที่
เออเออ
แต่เขาบอกเออ
แบบคนบอกต้องไป cast แล้วแหละ
เออ
ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้ความคาดหวังแต่
เล็งเห็น
โอ้ ห่างไกลกันเหลือเกิน
เออแสดงว่า
เออ
มันไกลเกิน
จากใจลึกๆแล้วเราแบบถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสอย่างเงี้ยเออ
พี่ พูดกันเองยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
เออ
จะให้ไป speak English
อ่า
เออ
เออ
not good นะ
อ่าแต่เรารู้สึกดีใช่ไหมที่เพจต่างประเทศเขา
ถ้าเกิด
spoil เราขนาดนั้นว่า
รู้สึกดีอยู่แล้วที่เขาชื่นชมแต่
เออ
เออ
ก็ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยเน่าแล้ว
อ้าว
เออ
ทำไมเรากดดันหรือว่ายังไงกับโบ
ไม่ได้กดดันค่ะ แค่รู้สึกว่าคุณ ต้นฉบับเองเขาทำได้ดีมาก
อ่าเราเคารพในต้นฉบับ
อืม
ๆใช่แล้วก็ใน แล้วเราเป็นในฐานะนักแสดงเนี่ยเรามองว่าตัวเขาเองก็มาในเวอร์ชั่นที่เป็นค่อนข้างใหม่แล้วก็ค่อนข้างปัจจุบันด้วยแล้วก็
อืม
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าการที่เขาเป็นนักแสดงในเรื่องนี้แล้วมันไม่เหมาะสมหรือว่าเหมาะสมกับเขาแล้วนะ
อ่า
อืมจริงเออ
เพราะว่าเสียงดีมาก
จริงมีแอบคิดไหมว่าถ้าเกิดเป็นเรามันจะเป็นยังไง
โอ้สโนไวท์น่าจะเป็น
แกนนำ
ภาคอีสาน
เอออ๋อถ้าฉีกไปทางนั้นอาจจะรับเล่น
อาจจะรับ
เออ
มาภาคไทยอย่างเงี้ย
เออ
อ่ามางั้นแค่ทำสิ
ฮะ
ทำที่ภาคอีสาน
เป็นสโนไวท์ว่า
ทำที่อีสานยังไงยังไง
ภาคอีสานแต่เป็น inner
อีสาน
ยังไงถ้าเป็นสโนไวท์ไปภาคอีสาน
สโนไวท์ที่ภาคมา
แม่มดมาแล้ว
เออ
ทาสิพอสิมาค่ะทาจนพอสิมา
อ่า
เราเล่นจริงนะ
เออโบรู้สึกไงว่าพอเสร็จแล้วมันก็เลยลามมาถึงพี่ช่างแต่งหน้าพี่ช่างทำผมบอกว่าทำถึงทำดีทำเหมือน
ทุกวันนี้นางโดนล้ออยู่นะ
อ่ะยังไงอ่ะ
เออ
คือถ้าหนูมีลูกแล้วลูกบวชหนูก็ยังล้ออยู่ว่า
เพราะว่า
โหนี่มันช่างไทยดังไกลฮอลลีวูด
เออ
เออ
ทุกวันนี้นางก็แบบ อย่าพูดเลย
ไม่มีคิวแล้วเหรอตอนนี้เหรอ
โหนี่เขาไม่ให้คิวหนูแล้วนะ ยายแม็กกับยายอะไรนะผักหอม
เออใช่เออ อ่ะรู้สึกไงขอบคุณที่เขาเลือกเราหมายถึงว่าที่เขาสนับสนุนเราอ่ะ
ตอนแรกอะหนูอะ
เอาอเล็กเลย
หนูไม่ค่อยชอบ cast งานเนาะเพราะว่าเวลา
อุ้ย หันหันหัน
cast งานมัน
เออใช่
พอเราไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะรู้สึกเสียใจคราวนี้เหมือนแบบมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่า
ไปเจอ
เป็นอะไรที่อยากทำก็เลยลองไป cast ค่ะ
เนี่ย
อืม
วันที่ไป cast แค่ได้ฟังเพลงเท่านั้นแหละหนูก็บอก
ค่ะ
น้องผู้จัดการเลยว่า กลับเลยไหม
อ่าใช่
อืม
ยากมากมันยากมากๆแล้วก็เราก็รู้แล้วแหละว่ามีคนอื่นๆมา
อืม
cast ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคนอื่นก็เหมาะสมเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เลยแบบพยายามให้เต็มที่แหละค่ะครูเขาก็เหมือนแบบเค้นให้เราด้วยอะ
อ่า
เลนส์เสียงพอได้พอตรงกับตัวคุณเลเชลอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะได้เข้ารอบไปตอนกว่าจะได้เข้ารอบก็
อืม หนักหนักหน่วงอยู่
หนักเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ฟังเพลงก่อนห้ามเอาเพลงกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ฟังตรงนั้นภาคตรงนั้นทุกอย่างคือใหม่
อ่า
100% เรามาเริ่มใหม่ข้างหน้านั้นเลย
เอออ่ะ